นท์ประธานกรรมการหอการค้าไทยและนายกอบศักดิ์ดวงดี ผู้แทนสมาคมธนาคารไทยร่วมในการแถลงข่าว จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประชุมกกรขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย นอกจากนี้ที่ประชุมเห็นว่าในขณะนี้เป็น Moment of Opportunity ในการสร้างความเชื่อมั่นท่ามกลางความไม่แน่นอนรอบด้าน จากทั้งเรื่องของสงครามการค้าและเหตุแผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้น โดยร่วมกันบูรณาการความร่วมมือ ทั้งในส่วนกระบวนงานของส่วนราชการและองค์กรภาคเอกชน ที่ควรมีการปฏิรูป โดยให้ความสำคัญกับการมีข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ประกอบการพิจารณาแผนการรับมือและการจัดการกับปัญหา ทั้งนี้เห็นว่าควรให้โอกาสที่มีการสำรวจความปลอดภัยของอาคารและสิ่งปลูกสร้างจากเหตุแผ่นดินไหวเปิดเผยข้อมูลการสำรวจอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกภาคส่วน รวมถึงนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจากต่างประเทศ มาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐยกระดับขึ้น สหรัฐดำเนินนโยบายการค้าที่มีความไม่แน่นอนสูง นโยบายสำคัญที่เตรียมจะประกาศใช้ภาษีศุลกากรตอบโต้ และภาษีศุลกากรเฉพาะสินค้า ซึ่งคาดว่าจะกระทบประเทศคู่ค้าและสินค้าเป็นวงกว้าง ซึ่งคาดว่าจะประกาศใช้กับประเทศที่มีการเกินดุลการค้ากับสหรัฐในระดับสูง โดยอัตราภาษีศุลกากรตอบโต้จะขึ้นอยู่กับส่วนต่างระหว่างภาษีศุลกากรที่ประเทศคู่ค้าเรียก